พ่อบอยแม่แอนเอามาเลี้ยง ยายแตน ย่ายายกะฮัก ทุกคนกะฮัก เพิ่นกะเห็น เพิ่นกะดีใจ
ถูก
เพิ่นกะสำบายใจ อย่างน้อยเพิ่นก็ได้เห็นทุกมื้อ แต่ก็สิมีในติ๊กต็อกในอิหยังที่ไป คือบางเทื่อก็ส่อหล่อแหม บางเทื่อ
ไปค้นหา
แม่ก็ไปค้นหาว่าไผเป็นแม่ของน้องเพชรน้องพลอย บางเทื่อไปเจอจักว่าจริงบ่จริงอะ ไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์ คือไปส่อหล่อแหม สวดลวด บางคนก็บ่ฮู้จักความอีหลีเด้ ทั้งๆ เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าในเฮาเอามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เฮาก็แบบเปิดเผยเนาะ คนอยู่ในสังคมก็รู้ ผมก็เว้าให้ฟังตลอด อัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดว่าแบบใดแบบใด แต่เฮาฮู้ในจิตในใจอยู่แล้ว บางเทื่อเฮาก็อย่าไปเสาะแสวงหาเถาะ แม่นบ่ บางเทื่อผมก็งึดอยู่เด้
ไปคอมเมนต์ว่า น้องคนนี้เหมือนน้องเพชรน้องพลอยมากค่ะ คือบอก คืออยากฮู้ว่า
ส่อหล่อ
เว้าแล้วได้อีหยัง
ส่อหล่อซื่อๆ นี่ล่ะ บ่มีหยังดอก บางเทื่อก็บ่แม่นธุระปะปังของเจ้าของ หังอยากฮู้แล้วก็ได้ไปเว้าอ้างคนนี้เด้อ กูไปเห็นแล้ว
กูไปเห็นแล้ว
ช่องเฟซบุ๊กช่องแท้ของพ่อน้องเพชรน้องพลอย แม่น้องเพชรน้องพลอย มีช่องติ๊กต็อกจังซั่นจังซี่ แล้วข่อยอยากฮู้ว่ามันได้ มันมีประโยชน์กับเจ้าติ บางเทื่อก็ส่อหล่อ ข่อยว่า
บัดนี้ก็
บ่ฮู้จักความ
บัดนี้ก็จังไปเว้าอ้างกันจั่งซี้ติ ไปเว้าอ้างกัน แต่เชื่อบ่ การที่เจ้าเว้าไปจั่งซั้นน่ะ เจ้าเด้สิถูกมองว่าบ่ดี